ครับผมสวัสดีครับนะอยู่กับอาจารย์อั๋นอีกเช่นเคยนะอาจารย์อั๋นพาเลาะนะครับตอนนี้อาจารย์อั๋นอยู่ที่ปตทบ้านต้องนะฮะอยู่บ้านต้องก็คือมาเป็นจุดรวมพลกันนะครับวันนี้เราอยู่กันกับแขกรับเชิญพิเศษของอาจารย์อั๋นพาเลาะครับสวัสดีครับพี่เต๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต๋าหรือเชฟเต๋าซุปหางวัวของเรานั่นเองนะฮะวันนี้เราจะมีทริปนะฮะทริปนี้พี่เต๋าเป็นคนนำนะฮะปกติก็พี่เต๋านำตลอดแหละ <laughs> เราทิ้งท้ายไปไหนกันพี่เต๋าวันนี้
วันนี้จะไปนาว่าฮะไปวัดธาตุประสิทธิ์
อ่า อ๋อนึกว่าไปหาเมียน้อยอ๋อไม่ใช่ละตายแล้วคลิปนี้ลงเมียเห็นด้วย
เมีย จริงๆจะถูกแล้วฮะเมียน้อยจะถูกแล้วเพราะว่าเมียผมตัวเล็กมาก
อ๋อโอเค
พูดถูกแล้วฮะเมียน้อยฮะ
<laughs> เราเราจะไม่คุยเรื่องนี้ดีกว่านะเราเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า
ใช่ไหมฮะ ใช่ฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมผมจะจะถามคืนอ่านนะ
อ่า <laughs> เอาโอเคไปทำไมพี่เราจะทำไมเราต้องไปอ่านาว่าด้วยพี่
<laughs> เพราะว่าเอ่อวัดประจำวันเกิดของผมเองนะฮะวันพฤหัส
เอ้าพี่เต๋าเกิดวันพฤหัส
ใช่ฮะ
เฮ้ยวันเดียวกับอาจารย์อั๋นเลย
ครับ
เอ้า
ดีเลยฮะไปทีเดียวก็เหมือนกันยิงนกได้สองตัวเลยครั้งเดียวจบเอาเกี่ยวกันไหมเนี่ย
เขามี <laughs> เฮ้ยบังเอิญมากพี่เต๋าบังเอิญมากถึงว่าเราไปกันได้นะครับพี่ถ้าไปไม่ได้ก็แสดงว่ายางรั่วใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ครับไม่ไม่เอาคราวก่อนนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่เอาที่ลาวไม่เอาฮะไม่เอา
อ่าไอ้ไอ้นั่นไปกับพี่ป้อมเกิดคนละวันกันไง
ใช่
<laughs> อ่าโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เรามารวมกลุ่มกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเตรียมของอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะครับเอ่อเรานัดกันเก้าโมง
<laughs> ครับตอนนี้ก็
อันมาสายมากตอนนี้ <laughs> เก้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยว
ไม่ใช่สายธรรมดาฮะกลายเป็นสวยไปแล้วตอนนี้
ภาษาเราภาษาเราบ้านเฮาคันสวยนี่แสดงว่ามันสายนะครับเนาะคันคนบ่เข้าใจเนาะแปลแปลให้แปลให้แปลให้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าสวยยังเนาะสวยเขารับมุกบ่ทันน่ะนะ
แปะ สวย
โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันครับแล้วออกเดินทางกันครับผมไปไปครับเรา
สองลำ
ใส่ ชุดทีมนะฮะ ชุดทีมแล้วก็อะไรนะ เมียบ่ให้ไปไรเดอร์ไหมเนาะ
เมีย
แต่คลิปนี้คือขออนุญาตเมีย
เมียเมียให้ไปแล้ว
ไปครับพร้อมครับนะฮะใส่เสื้อก่อนนะฮะ เดี๋ยวหมวกตามแล้วก็ถุงมือแล้วก็ ยาวครับนะฮะเราจะเดินทางกันไปทางเส้น สกลนะออกออกนาแกใช่ไหม
ใช่ฮะ
ออกนาแก ออกนาแก
ร้อนร้อนหน่อยนะวันนี้ไม่สองล้อไม่ร้อนก็เปียกนะฮะ
ไม่ร้อนก็เปียกใช่ไหม เตรียมพร้อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่
ใช่ใช่สกุลฮะ
ในสกลถึงสกลแล้วอ้อมออกออกออกแยกราชภัฏ
อ้อมออก
แล้วก็ยุย้อนกลับมาทางเกษตร
ใช่ฮะ
อ่ะ
แล้วก็เจอกันครับ
ไป ตอนนี้เรา ให้ผู้นำนะฮะนำทาง เชฟเต๋าซุปหางวัวนะครับ <laughs> ไปให้พี่เต๋านำเลยครับ นี่ มาแต่ไหนกัน มาแต่ไหนกัน
ไม่ใช่
มาแต่ไหน
มาแต่ธาตุครับ
เขาอยู่ธาตุดีบ่
ครับ
โอ้ยเขาก็อยู่ธาตุนี่เด้อ
สามสี่รูปเอ้ยสามสี่คลิป
ตอนนี้ถึงสกลนครแล้วนะครับ เบรกพัก รถกับพักคนนิดนึง ก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่นาว่าใช่ไหม
อืม
นะเราจะไป ร้านกาแฟที่ หรูที่สุดในจังหวัด
ในอำเภอ
นครพนม จังหวัดนครพนมอำเภอนาว่า <laughs> นะฮะร้านกาแฟร้านนี้หรูที่สุดเดี๋ยวติดตามชมคลิปให้จบว่าเป็นที่ไหนนะฮะร้านเพื่อนพี่เต๋านะครับ
อำเภอ จังหวัดนครพนมอ๋ออ๋อ เนี่ยเติมพลังคนก่อนฮะเติมน้ำมันคน
อ่าปกติไม่ใช่สีนี้นะน้ำนะจะเป็นเก๊กฮวยใช่ไหม
อุ้ย ตอนนี้คือร่างกายเริ่มอายุมากต้องเผาลงแล้ว
เอาคิดแบบนี้เป็นด้วยเหรอ <laughs> โอเค
นะคิดอยู่ <laughs> ติดตามด้วยนะฮะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผมไปไป โอเค โอเคถึงเป้าหมายแล้วนะเดี๋ยวเรา ลงรถถอด เครื่ององค์ทรงเครื่องก่อน นะครับผมวันนี้ตอนนี้มาถึงที่อำเภอนาว่าแล้วนะฮะมาแวะที่บอกว่าร้านกาแฟใช่ไหมพี่เต๋าเขาบอกว่าเจ้าของร้านดูที่น่ารักที่สุดในอำเภอนาว่าเลยอย่าเพิ่งยำนะฮะคนที่น่ารักกว่านี้ก็มี
ใช่ครับ ใช่
<laughs> อย่าเพิ่งยำมาชาหนันนะครับ
<laughs>
<laughs> นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนพี่พี่เต๋าพี่เต๋า
แล้วมีเขื่อน ร้านบ้านปั่นยิ้ม
นะปันยิ้ม
ครับ
ปันยิ้มหรือปั่น
ปันไม่เอก
ปั่น ปั่นหมายถึงน้ำปั่น โอเคปั่นยิ้มนะครับนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ
ใช่
สวัสดีครับพี่เจ้าของร้านครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีค่ะ
อ่ามีเมนูอะไรบ้างครับอยู่นี่
เมนูมีเยอะแยะเลยค่ะ
มีเยอะแยะเลยตามนี้นะฮะมี
นี่
กาแฟน้ำชานมสดนะครับ นะฮะอ้าวพี่พี่เต๋าสั่งสั่งสั่งมาเข้ามา อะไรเอาถ่ายแต่รูปสั่งก่อนเอาอะไรพี่สั่งอะไร
ถ่ายถ่ายถ่ายด้วย อ๋อเอสเปรสโซ่เย็นฮะหวานน้อย
เอสเปรสโซ่เย็นใช่ไหมฮะนะเอารู้สึกว่าเขากำลังทำให้ลูกค้าคนอื่นหรือเราเนี่ย
จริงๆก็จะอยากจะสั่งไอ้แบบหวานผิดปกตินิดนึงก็จะไม่รู้กลัวกลัวแม่ค้าทำไม่ได้
หวาน
อันนี้อันนี้อันนี้เพื่อนนะฮะอันนี้เพื่อน
เอาเพื่อนอ๋อเพื่อนพี่เต๋าเหรอครับ
เพื่อนกันค่ะ
ใช่
พี่พี่อะไรนะชื่อ
พี่หลิว
พี่หลิวนะฮะอ่าพี่หลิวเปิดร้านกาแฟ
แต่จริงๆชื่อเต็มจะมีชื่อเต็มของเขาหลิวเต๋อหัว
ปันสุข ชื่ออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวจะเตะหัวให้
ว้าว
<laughs> เดี๋ยวเตะหัวให้นะฮะอ่ะตอนนี้ก็ก็คือพี่หลิวแกเปิดร้านน้ำปั่นนะเป็นอ่าบ้านปั่นยิ้มนะครับอยู่ที่นาว่านะครับนะอยู่ตรงอยู่อยู่อยู่ตรงกับอ่าสามแยกเลยนะถ้ามาจากศรีสงครามนะตรงแยกเลยก็เลี้ยวขวาลงมานะข้างๆเซเว่นนะครับถ้าหน้าตลาดสดนะครับนะ เอาฝากร้านหน่อยพี่หลิว
มานาว่าต้องมากินกาแฟบ้านปั่นยิ้มนะคะ ไม่งั้นมาไม่ถึงนาว่า
อ่าร้านอื่นก็มีไม่ใช่เหรอ
ร้านอื่นก็มีค่ะ แต่ร้านนี้พิเศษกว่า
<laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดื่มน้ำเย็นๆกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปต่อกันอยู่ที่พระธาตุประสิทธิ์ครับ
เพราะเมื่อกี้มันไม่มีใครไง
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนครับเราได้ไกด์แล้วนะแล้วก็เป็นมัคคุเทศก์จำเป็นด้วยนะครับพี่หลิวนั่นเองนะครับไปไปกินข้าวเราจะยืมรถพี่หลิวไป